เนินอาทิตย์ก็จะเห็นได้ว่า มันจะไปเด่นด้านข้างนะครับ ตรงบริเวณนี้ แต่ตรงกลางเนี่ยยุบลงไป ในลักษณะนี้นะครับ เรื่องของเนินอาทิตย์ก็จะเป็นเรื่องของชื่อเสียงเงินทอง เกียรติยศ ชื่อเสียง โชคลาภรวมไปถึงตำแหน่งหน้าที่ ความเด่นดัง เครดิต การเป็นที่ยอมรับต่างๆเหล่านี้ มันก็จะลดลงไปไม่สมบูรณ์ รวมถึง เส้นอาทิตย์นะครับ มีค่อนข้างมากเลย แต่ว่าเส้นอาทิตย์มันก็ ไปตก ขึ้นไปถึง ข้อนิ้วนะครับ อะไรที่มันเยอะเกินไปนะครับ มันก็ไม่ดี ในลักษณะนี้เส้นอาทิตย์ดีนะ มีเยอะ แต่ว่า มันเลยขึ้นไปบนข้อนิ้วด้วย ตกช่องเสียหายด้วย แทนที่จะกลายเป็นความดีงาม ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ มันกลับกลายเป็นความวุ่นวาย การมี